สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีงานแสดงภาพถ่ายตรงนี้ครับ เป็นของศิลปินแต่ว่านานแล้ว
แต่อีกรุ่นหนึ่งที่แบบลังเลใจมากๆก็คือ Nike Infinity Run Foam ค่ะ คืออย่างนี้คุณนุ๊กรุ่นนี้เป็นโฟม React X คือเป็นโฟมตัวใหม่ล่าสุดที่พิเศษสุดในตอนนี้นะคะ เจ้าโฟม React X เนี่ยไม่ธรรมดาคือเขาจะช่วยเพิ่ม Energy Return หรือว่าแรงส่งขาของเรามากกว่ารุ่นก่อนๆนะคะที่เคยมีมา
ขอเสียงปรบมือให้คุณเฟิร์นคุณเกม คุณเติ้ลคุณนุกและคุณนิคอนค่ะ
ไปวิ่งผ่านตามวัดตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้แรงบันดาลใจกลับมาเพื่อเพื่อจะสร้างสรรค์งานศิลปะของผม
ของนิคอนเองก็เป็นคนชอบเที่ยวค่ะ แต่ว่าเที่ยวก็ไม่เที่ยวธรรมดาพกชุดวิ่งไปด้วย
แล้วสำหรับเฟิร์นล่ะคะ
เราเฟิร์นคือการไปวิ่งจะได้เพื่อนใหม่ ๆ ค่ะ
สวัสดีครับ โอเค หาพื้นที่ให้ตัวเอียงไปทางขวาของตัวเอง แล้วก็ไปซ้ายครับ ขวาครับค่อยๆไป ซ้ายครับ
เยี่ยมมากครับโค้ชยอดครับ
ขอบคุณโค้ชแอดมากนะคะ ที่วันนี้มานำ warm up ให้เรา
มีน้ำครับ มีน้ำโลโลสองมีน้ำครับ ภูเมครับ โอ้สาวๆสวัสดีครับ
วิ่งให้สนุกในแบบของคุณค่ะ ขอให้มีความสุขกับการวิ่งค่ะ วิ่งไปเลยไปด้วยกันสร้างแรงบันดาลใจด้วยกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ามาเป็นแขกเหรอ พี่ เป็นไงบ้างครับวันนี้มากิจกรรม Nike ครับ
ดีมากเลยค่ะ สนุก เป็นเส้นที่เราไม่เคยมาวิ่งเลยนะคะ ทรงวาดเนี่ย
ครับไม่เคยมานะครับ
อันยอง
ไม่เคยมานะครับ
ไม่เคยค่ะ ทรงวาดนะ ส่วนใหญ่จะวิ่งแค่รอบ
ทักทายพี่เติ้ลทางซ้ายนะครับ
ฮัลโหล
อันนี้ก็มาวิ่งกันแถวถนนทรงวาดตรงนี้คือถนนทรงวาดนะครับยาว จากตรงโน้น ยาวสุดไปตรงด้านหลังนะครับ ก็ ระยะทางประมาณสักหกร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับถนนนี้ ถนนเส้นนี้นะครับก่อสร้างนะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับ แล้วก็ ตอนแรกนะครับการตัดถนนทรงวาดเนี่ยก็เพื่อที่จะ ส่งเสริมการค้านะครับ แล้วก็การขนของขน สินค้าจาก เรือนะครับเรือเดินสมุทรต่างๆก็จะมาขึ้นท่าตรงนี้ นะแล้วก็ มีข้อ มีข้อมูลความรู้บรรยายตลอดนะครับ แล้วก็ บริษัทบริษัทที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับเป็นบริษัทเจียไตนะครับเราจะรู้จักนะครับเจียไตนะครับจะอยู่ที่ทรงวาดนะครับ
โอเจ๊ไต่ ครับผม
ปัจจุบันก็คือ เจริญโภคภัณฑ์นั่นเองนะครับ
ครับเจ๊ไต่
ครับแต่นี้ก็เลย
อ๋อ ซี พี ก็ก่อน
จะเป็นใช่ก็คือ ซี พี นะครับจะเป็นพื้นที่ที่ เป็นจุดกำเนิดของ
ระวังพื้นครับระวังพื้นครับ
แบรนด์ใหญ่อย่าง ซี พี นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับมาคอยดูแลนะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ เยี่ยมมากเลยครับ ตอนเช้านี้นะครับบรรยากาศดีๆนะครับ มากับทีมกลุ่มด้าน ด้านอ่ารูรูรูทบีครับรูทบีก็คือจะมาทางของหัวลำโพงก่อนนะครับได้ยินเสียงไกลๆจากตรงโน้นแล้วมีกองเชียร์อยู่นะเดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าใครนะครับตรงโน้น เดี๋ยวเรารอรับทีมงานตรงนี้กันก่อนนะครับ มาอีกกลุ่มแล้วนะครับตอนนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่สามนะครับที่โฆษณา ได้ได้ได้จะเต้นอยู่ โอ้โหเดิน โอ้สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณแม่ มาอยู่อีกกลุ่มหนึ่งครับตอนนี้ กลุ่มสีอะไรครับ สีฟ้า บรรยากาศก็เป็น city run นะครับ มันก็จะ ไปเรื่อยๆนะครับ ตามไหลทาง แล้วก็ ระมัดระวังนะครับ นักกีฬาก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ วิ่งก่อนครับ แล้วค่อยกลับมากิน
เดี๋ยวยังไม่ผ่านเยาวราช
<laughs> เพิ่งต้นๆจิ๊บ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 
ก็วันนั้นขับมอเตอร์ไซค์มาจอดเสร็จปุ๊บเดินหาของกินก่อนค่ะสำรวจเส้นทาง
แต่เด็ดจริงแถวนี้ ระวังรถ ตอนนี้เราอยู่กับกลุ่มของพี่บอยนะครับ
ครับผม
กลุ่มที่เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ผมเป็นกลุ่มเจ็ดของกลุ่ม บี ครับผม
เฮ้ยกลุ่มสุดท้ายแล้วเหรอ
กลุ่มสุดท้ายแล้วครับ
จริงป่ะ
ใช
เร็วมากเลยนะครับ
่
ตอนนี้เราทำเวลาได้ดีมากเลยนะครับ อันนี้คือชิวๆเลยนะครับ
ชิวๆครับ ชิวๆ ชิวๆเพชรแปดเพชรเก้าครับ
เพจแปดเลย อันนี้เดี๋ยวเราก็คือจะสิ้นสุดตรงรูทฝั่งของ บีละ เป็นไงบ้าง
ไปไปสิ้นสุดที่จุดของพี่เติ้ลครับผม
อ่าใกล้แล้วนะ
ซ้ายครับซ้ายมา โอเค
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
น้ำหวานค่ะ
คุณน้ำหวานนะครับ เคยมาร่วมกิจกรรมไนกี้ไหมครับ
ยังเลยค่ะ นี่ครั้งแรกค่ะใช่
ครั้งแรกเหรอครั้งแรกก็โดนละ
ได้ <laughs>
<laughs> เป็นไงบ้างแถวนี้มามาบ่อยไหมครับ
อุ๊ยชอบมากเลย
ทรงวาดเป็นไง
ใช่ ดีมากดีมากค่ะใช่
ดีมากเลยใช่ไหม ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะลึกลับกว่านี้นิดนึงนะ
โอเค
ฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันครับทุกคน เอาละจะเอาสัมภาษณ์เหรออ่าได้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  ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวโล่งๆตรงนี้โล่งๆชื่ออะไรครับ
ชื่อปั๊มครับผม
เป็นไงบ้างเคยมาร่วมกิจกรรมไนกี้ไหมครับ
มอไซค์ครับพี่ ไม่เคยเลยครับนี่ครั้งแรกเลยพี่
ครั้งแรกเหรอ
ใช่ครับ
นี่ก็โดนอีกคนละ
โอ้โหป้ายยา
ใครหลอกมาครับเนี่ย
นี่เลยครับนี่นี่นี่
<laughs> เป็นไงสนุกไหม
สนุกครับสนุกงานดีมากเลยครับ
สนุกนะ ก็จะมีทุกๆเดือนนะครับงานกิจกรรมของ
ครับ
Nike เนาะก็มาเรื่อยๆแต่ว่างานอย่างนี้ก็จะเป็นงานใหญ่หน่อย งานใหญ่หน่อยก็คือจะได้เสื้อโชคดีนะ ปกติเขามากันก็ไม่ค่อยได้นะ
โอ้
<laughs> เนี่ยโชคดีมากเลยนะใช่แล้วปีหนึ่งก็จะมีสัก
ครับ
สองงานอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นงานใหญ่ๆนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะใน เอ็นอาร์
ครับ
ซี นะครับ เตรียมบทว่าอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะจะพูดว่าอะไร
อ๋อสุดหล่อครับผม อันนี้สุดสวยครับอันนี้สุดสวย
โอ้ ครับ
มีมี่ค่ะ
น้องมิมี่เป็นคนกรุงเทพไหมครับ
กรุงเทพค่ะ
แล้วเคยมาวิ่งแถวทรงวาดไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ นี่ครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอรู้จักว่าทรงวาด
รู้จัก
รู้จักใช่ไหม
คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่เคยมาวิ่ง
อ๋อ แล้วรู้สึกยังไงรถรูทฝั่งนี้ ความรู้สึกยังไงอ่ะอีกคนเพื่อนคนก็ได้
สวัสดีค่ะ ชื่อม่อนค่ะ
ครับอ่ารูทฝั่งนี้เป็นไงบ้างที่ไปเมื่อกี้ตื่นเต้นปะ
สนุกค่ะ น่ารักที่มีแบบจุดกองเชียร์
เหรอ อ่ะเดี๋ยวทักทายพี่เติ้ลตรงนี้หน่อยพี่เติ้ลตรงนี้หน่อย อ่าตรงนี้เดี๋ยวเราเดินเข้ามาหน่อยนึงนะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอยครับ
อันนี้
บอยรันนะครับ
อย่าจับนะครับร้อน
ร้อน
ร้อนนะครับ ร้อนแล้วก็ร่อนนะครับ
ไม่ด้วย
ไม่นะ
อะไรอะไรอะไร
น้ำอะไรอ่ะ
ที่กองวาน
โอ้ซอยนี้โคตรแคบ
เดินนะเดินนะ
เดินเหรอ
เดินเดินครับ
โอเคครับหวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ
สุดยอดเลยครับทางนี้
อุ้ยอันนี้สวยนะคะ
ใช่เขามีงานแสดงภาพถ่ายตรงนี้ครับ เป็นของศิลปินแต่ว่านานแล้วเขาไม่ได้มาเอาออกเพลินๆครับตรงนี้ณจุดนี้นะครับณจุดนี้คือความสดชื่น
หวานเจี๊ยบ
ความสดชื่น
เจี๊ยบครับพี่
น้ำน้ำเย็นๆอันนี้อันนี้ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดิน
ครับครับแล้วนะครับ ครับหวานเจี๊ยบฮะ
หวานเจี๊ยบ
น้ำครับหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบฮะ
หวานเจี๊ยบจริงๆ
หวานเจี๊ยบจริงๆ
หวาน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 
หวานเลย
หวาน
หวานอย่างเดียวเลยโอ้โห
โอ้เดี๋ยวครึ่งหลังนี่ดีกว่าเดิมเลย
นี่มันน้ำตาลเมาดีกว่า
สวัสดีครับแก๊ง Runner Helping Runner ของเรานะครับซันแบงค์เย้เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้มันพี่
มัน
ไม่ไม่คิดเลย
คิดว่าจะเจอแบบนี้ปะ
ใช่ไม่คิดไม่คิดว่า route มันจะแบบเฮ้ยแม่งอะไรวะเนี่ย
เออ
แจ๋วแจ๋วพี่
แจ๋วเลยนะ
ตอนแรกง่วงๆอยู่ตื่นเลยพี่
เราทรงวาดนี้ซันเคยมา
เคยมาครับ
เคยมาเนาะ
เคยมาแต่เคยมาแบบว่า
เพราะว่าถิ่น
มาเที่ยวมาอะไรอย่าง
ถิ่นถิ่นแบบ hip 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 หน่อยแบบเพลินๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยโอ้โหเจอร้านก๋วยจั๊บ
อันนี้คือวิ่งไปก็เลงร้านไป อ๋อ แบงค์ไปต่อร้านไหนครับวันนี้
ก็เล็งก๋วยจั๊บไว้พี่เล็งไว้แล้วผมล็อกเป้ากันไว้แล้วครับ
เลยเกิดเจ้าไว้
ยินดีต้อนรับกลุ่มสีชมพูค่ะยากทุกคนเลย
เยอะมากครับ วิ่งกันมาเรียบร้อยแล้วครับห้าโลโดยประมาณนะครับเมื่อกี้ก็เห็นบรรยากาศกันแล้วนะตอนนี้ก็กำลัง คูลดาวน์กันอยู่นั่นเองนะครับสำหรับ ทีมเสือเพ่นของเรานำโดยคนรักนะครับตอนนี้กำลัง คูลดาวน์ให้ นักวิ่งนะครับทุกๆคนเนี่ยได้ยืดเหยียดกันได้เรียบร้อยก่อนที่จะไปกินข้าวกินอะไรกันนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็เพลินๆสบายๆนะครับดู เพื่อนพี่น้องก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวแนะนำก่อนนะครับนี่คือพี่อุ้ยนะครับเป็นเจ้าถิ่น <laughs> คนคืออยู่ตรงพีอาร์เฮาส์นะครับตรงนี้ที่เราไปแลกรองเท้ากันมานะครับนี่คือเจ้าของพีอาร์เฮาส์งานที่แสดงอยู่ด้วยของพี่อุ้ยตอนนี้
ตอนนี้แสดงงานตัวเองอยู่
อ่าใช่ผมเข้าไปดูมาแล้วนะครับอันนี้คือคือสวยครับพี่สวย
สวยไหม
นี่หน่อย
ของหน่อยอันนี้ร้านหมูสะเต๊ะครับ ก็เป็นร้านที่อร่อยที่สุด
ครับ อร่อยที่สุด
ในย่านนี้
ในย่านนี้เลย
แล้วก็คนขายก็หล่อที่สุดในย่านนี้
อร่อยที่สุดในย่านนี้
อ่าอ่ะวันนี้มีอะไรบ้าง
อร่อยจริง
หมู
ไม่หมูกับไก่ครับ
มีหมูกับไก่
หมูกับไก่อ๋อโอเค
วิธีดูคือถ้าไก่จะสีขาว
ไก่สีขาวนะครับหมูจะออก
หมูจะสีเข้มหน่อย
เข้มๆหน่อยนึงน้ำจิ้มมีพร้อมอาจารย์ครบทุกอย่าง
ใช่
อ๋ออันนี้ร้านอยู่ตรงไหนครับพี่อุ้ย
อร่อยครับ ร้านอยู่ตรงไหนโฆษณาหน่อย ปากซอยวานิชหนึ่ง
ปากซอยวันที่หนึ่ง
ปากซอยวานิดหนึ่งเราวิ่งผ่านมาแล้วเมื่อกี้
ปากซอยวานิชหนึ่ง ขายทุกวันไหม
ขายไม่ทุกวันครับ
เอ้า
หยุดวันอาทิตย์กับวันจันทร์
อ๋อ
รับออกงานเมียเลิกอะไรอย่าร้านได้ครับ
<laughs> ไข่ปิ้งข้าวจี่ก็เป็นของย่านทรงวาดเหมือนกันคือทั้งหมดวันนี้ก็คือ
อ่า อ่า ของตรงว่านหมดเลย
ของทรงวาดหมดเลยนะครับ
แล้วก็อันนี้เป็นร้านอ่า
อืม ครับ
มาม่าหวัง
อะไรนะพี่
มาม่าหวัง
มาม่าหวัง
อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดเป็นของซาลาเปากู่หลงเปาเขาทำปกติเขาทำซาลาเปา
อ๋อ ครับ
ตอนนี้เขากำลังเปิดตัวน้ำตัวใหม่มาม่าหวัง
น้ำน้ำตัวใหม่
ถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะเป็นน้ำผสมกันระหว่างพวกจับเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างเก๊กฮวยเป็นสมุนไพรจีนใช่ป่ะแล้วซาลาเปายังไม่มาเหรอ
คือถ้าเกิดว่า
เอา อ๋อให้แจกน้ำก่อน
อ๋อโอเคให้จากน้ำก่อน
แล้วก็เดี๋ยวมาตามซาลาเปา
ตรงนี้คือกูหลงเป้าโอ้นี่ครับโอ้กูหลงเป้าครับหมูสับ ยันก็มีนะครับ
อันนี้ขนมจีบอาเหลียง
ขนมจีบอาเหลียงเป็นไงครับตรงนี้ โอ้โห
เจ้านี้เก่าแก่ครับ
เจ้านี้เก่าแก่ครับร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับตรงนี้
เขามีวางขายอยู่ที่หัวถนนของทรงวาดตรงท่าน้ำราชวงศ์
หัวถนน ราชวงศ์ราชวงศ์นะครับ
แล้วก็อยู่ในสำเพ็ง
อ๋ออยู่ในสำเพ็งก็มี
นะครับมีสองจุด อ่า
อันนี้ทีเด็ดเลยไปพี่
ทีเด็ดครับทีเด็ด แนะนำว่าต้องใส่ทุกอย่างนะใส่ชิคโชว์ด้วย
ใส่ยิกโชว์ด้วย
ใส่พริกด้วยใส่กระเทียมด้วย
อ่าต้องให้ครบครบสูตรนะครับ
ใช่
พริกกระเทียมไหมคะ
อ่าต่อไป
อ่าต่อไปครับ
ต่อไปเป็น
<laughs> มา
อันนี้เลย
มา มากับเจ้าถิ่นครับวันนี้โอ้มีแต่ของอร่อย
อันนี้เป็นไอศกรีมเกาลัดครับ
ไอศกรีมเกาลัดเอ้ยนี่ผมกินมาแล้วผมชิมมาแล้วตรงซอยนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ ปกติเกาลัดมันจะร้อนๆนิ่มๆนะ
อ่าใช่
อันนี้เขาเอาไปทำให้มันเย็นๆแข็งๆเอาไปเอาไปเอาไปฟรีซ
อ่าไอ มีที่เดียวเลยนะหรือเปล่ามีที่เดียวในแถวเนี้ยในย่านนี้นะครับไอศกรีมเกาลัด
มีที่เดียวในในในนี้ เป็นของ homemade แท้ๆนะ
ร้านอยู่ที่
ร้านอยู่ในซอยข้างๆแกรี่พี่
ตรงซอยนี้เองซอยนี้เองอ่าใกล้ๆนี้นะครับ
อ่าร้านนี้ ร้านนี้บอกเลยว่า
ร้านนี้
หลายคนไม่รู้แต่ห้ามพลาด
ห้ามพลาด
ร้านนี้ปกติเขาจะเป็นรถเข็นแบบนี้ครับ
ครับ
เขาจะเข็นอยู่ในเส้นสำเพ็ง
อ๋อ เขาเข็นอยู่เขาไม่ได้เป็นแบบเป็นร้านตั้งอ๋อมีร้านตั้ง
นะครับ ใช่ เขาจะไม่มีไม่มี เขาจะขายตั้งแต่ตีห้าจนถึงประมาณบ่ายๆก็หมดแล้วแล้วเขาก็จะกลับบ้าน
ที ทีเด็ดคืออะไรครับทีเด็ดคืออะไรครับ
ที่เด็ดเหรอที่เด็ดคือคนขาย
คือเด็ดคือคนขาย
ใช่
โอ้
อ้าวป้าเล็ก
ป้าเล็ก
ยิ้มหน่อยอ่า
ป้าเล็กสวัสดีครับ
ที่เด็ดคือที่นี่เขาจะชงสดใหม่ๆทุกแก้ว
อ่า
อ่า
ไม่มีชงไว้ก่อนชงใหม่ตลอดโอเค
พี่ชอบกินอะไรรู้ไหมร้านนี้
นะครับพี่ยังไงอันไหน
ชาไทย
ชาไทย
ชาไทยอร่อย
ชาไทยชานมเป็นชานมอย่างนี้หรือว่าเป็นไม่ไม่ใส่นม
ชาไทยเย็นไงที่ออกสีแดงๆส้มๆแล้วก็กาแฟก็อร่อยครับ
ชาไทยเย็นอ๋ออ๋อที่อย่างสีแดงๆส้มๆอ๋อโอเคครับก็เป็นแบบแนวกาแฟโบราณ
ใช่หลายคนหลายคนจะไม่รู้ร้านนี้นะแล้วก็ถ้าจะไปหาก็อาจจะหาไม่เจอเพราะว่าจะเข็นไป
ครับ
อยู่ในสำเพ็ง
อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งเนาะ เป็นส่วนหนึ่งที่มาในวันนี้นะครับพี่วิแต่ว่ามีอีกนะมีเยอะเลยในในในทรงวาดเนี่ย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ โอ้ยมีอีกเยอะ เดี๋ยววันนี้พอใครวิ่งเสร็จ ไปเสี่ยงเซียมซี
อ่า ไปเสี่ยงเซียมซีที่
มีอีกเจ็ดร้าน
เมซ่าสามหนึ่งสอง
อ่ามีอีกเจ็ดร้านให้ลอง
อ่าขอบคุณ
ก็อย่าลืมไปลองดูมีเพจเฮาส์ด้วย
ขอบคุณครับพี่อุ้ยสวัสดีครับ